สวัสดีค่ะ พวกเราทีมอัจฉริยะยุวชนประกันภัย โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงความสำคัญและประโยชน์ของประกันชีวิต จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ด้านการให้ความคุ้มครอง เมื่อถึงแก่กรรม ญาติหรือผู้รับประโยชน์ จะได้รับเงินชดเชยตามที่ระบุในสัญญา สามารถนำไปเลี้ยงชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนในยามเจ็บป่วย หรือทุพพลภาพได้ด้วยครับ
ด้านการออมทรัพย์ เป็นลักษณะกึ่งบังคับ โดยแบ่งจ่ายมาจากรายได้ เป็นเบี้ยชำระอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมการประหยัดเพื่ออดออมไว้ใช้ในยามชรา หรือเป็นทุนการศึกษาเล่าเรียนของบุตรหลานได้ค่ะ
ด้านการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของผู้เอาประกันภัย กรณีทำประกันคุ้มครองการเจ็บป่วย หรือทำประกันอุบัติเหตุ จะได้รับเงินทดแทนเพื่อใช้ในการเลี้ยงชีพ ในกรณีทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงค่ะ
ด้านการได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสำหรับแบบทั่วไปและ สองแสน บาทสำหรับแบบบำนาญค่ะ
ด้านการลงทุนจะนำเงินไปลงทุนในกิจการที่มั่นคง เพื่อให้เกิดดอกผล และส่วนหนึ่งจะนำเงินไปลงทุนในหลักทรัพย์ของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลจะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ
ด้านอื่นๆ ยังเป็นการเตรียมเงินไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน เมื่อกรมธรรม์ครบกำหนดระยะเวลาหนึ่ง ก็จะมีมูลค่าเงินสด ถ้าหากมีความจำเป็นทางการเงิน สามารถขอคืนเงินจำนวนหนึ่งตามที่บริษัทกำหนดไว้ และนำไปใช้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำได้ค่ะ
สรุปความสำคัญ ประกันชีวิตนอกจากจะมีประโยชน์แล้ว ยังมีความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพต่างๆ และยังคอยดูแลให้ความคุ้มครอง ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนทุกท่านให้ทำประกันภัยค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดหก สายด่วนทันใจ ครบเครื่องเรื่องประกันภัยมั่นใจคปภ.ค่ะ